ตอนนี้พาทุกคนมากินปลาตัวใหญ่ๆสดๆรสชาติระดับภัตตาคารกันที่ย่านศรีนครินทร์เทพารักษ์จะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวถนนศรีนครินทร์เขาบอกว่าแถวย่านนี้มีร้านเด็ดในตำนานกว่า สามสิบ ปีเขาเชี่ยวชาญเรื่องเมนูปลามากๆแล้วทีเด็ดอีกอย่างก็คือสูตรพริกแกงที่ตำเองทุกครกวันนี้จะพามาเปิดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกับร้านนี้ค่ะร้านเพ็ญศรีนครินทร์ค่ะ
มาแล้วครับคุณผู้ชมกับเพ็ญศรีนครินทร์เป็นร้านอาหารหนึ่งคูหาที่ตั้งอยู่แถวถนนศรีนครินทร์ ที่เด็ดขึ้นชื่อของที่ร้านจะเป็นเมนูเต๋าเต้ยหม้อไฟด้วยความพิเศษของการคัดวัตถุดิบสดๆอีกหนึ่งทีเด็ดก็คือพริกแกงส่วนใหญ่ที่ร้านนี้เนี่ยเขาก็จะตำเองกับมือด้วยวัตถุดิบสดใหม่จนทำให้ลูกค้าติดอกติดใจก็ต่างแวะเวียนกันมาและสั่งจองกันล่วงหน้าเป็นประจำอยู่เสมอหุ้ยขายดีขนาดนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่กับแม่เพนแล้วก็พี่เต้ยนะคะ
นะ
ที่ร้านเนี่ยเราจะโดดเด่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ปลาตัวนี้
อันนี้คือปลาเต่าเต้ยคือหายากมากนะแม่ไม่ใช่แบบร้านทั่วๆไปเราจะหาทานได้เนาะ
ปลาเต๋าเตย ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่เราก็มี
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลากุเลาค่ะ
ปลากุเลา
ค่ะ
อ๋อเหรอ เอาไปทำเมนูอะไรอะคะ
ตัวนี้ก็อร่อยค่ะตัวนี้ก็เราทำเมนูเอ่อทอดซีอิ๊วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีกุ้ง อุ้ยกุ้งอันนี้คือ
กุ้งลายเสือค่ะ
ตัวใหญ่มาก
ค่ะอันนี้
ทำไมเราถึงเลือกเป็นแบบขายแบบอาหารทะเลอย่างเงี้ย
พี่เพนเนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะ
เชี่ยวชาญหน่อยเรื่องอาหารทะเลเพราะว่าที่บ้านเนี่ยจะมีเรือประมง
ค่ะ อ๋อ
พี่ชายทำเรือประมงต้องช่วยแม่ขายปลาเพราะแม่มีแผงปลาอยู่ในตลาด
ก็คือแม่เพนก็จะมีความเชี่ยวชาญ
ตั้งแต่เด็กๆใช่ค่ะ
ที่ร้านแม่ก็จะเป็นคนเลือกปลาเอง
ถ้าปลาเองค่ะ
ค่ะ แล้วส่วนพี่เต้ยแบ่งงานหน้าที่กันยังไงบ้าง
พี่เต้ยก็ไปด้วยกัน
เวลาปลามาครับผมก็จะคัดอีกทีแล้วก็จะเป็นคนจัดการทำความสะอาดแล่ปลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะบอกว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ลูกค้าติดใจก็คือตัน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 พริกแกงด้านหน้านี้ค่ะ
อันนี้คือพริกแกงเหลือง
พริกแกงเหลือง พวกแกงส้มแกงเหลืองนะคะ ของทางใต้
ค่ะ
อันนี้เหรอคะแม่
ผัดพริกสวนนะคะพวกผัดพริกสวนทั้งหลายค่ะ
อ๋อเป็นผัดพริก เมนูผัดพริกส่วนพริกแกงอันนี้ค่ะแม่
จัดจ้าน อันนี้ก็จะเป็นพริกคั่วกลิ้งเป็นพวกหมูคั่วกลิ้งไก่คั่วกลิ้ง
ค่ะ ค่ะ คือแต่ละพริกแกงมันก็จะแตกต่างกันเนาะแม่เนาะ แล้วอันนี้อะคะ
ค่ะ ผัดสตอค่ะ
อ๋อ
สตอผัดกะปิ
แล้วพูดถึงเมนูที่ขายดีขึ้นชื่อของทางร้านหน่อยค่ะ มีเมนูอะไรบ้าง
ก็คือเมนูตัวนี้ค่ะปลาเต๋าเต้ยหม้อไฟ
ปลาเต่าเต้ยหม้อไฟ
เป็นน้ำซีอิ๊วญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น ขั้นตอนเป็นไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ได้เวลาที่น้องใบตองจะไปเปิดเทคนิคการแล่เนื้อปลาเต่าเต้ยทำยังไงให้คงความสดว่าแต่จะมีเคล็ดลับและขั้นตอนการทำยังไงเราขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เราก็ใช้ชีวิตมาค่อนข้างหนัก มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่แก้วหูทะลุเส้นเลือดหัวใจตีบ
อุ้ย
เศรษฐีป้ายแดงวู้
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่เพ็ญศรีนครินทร์ร้านเด็ดยืนหนึ่งย่านศรีนครินทร์ที่เปิดมานานกว่า สามสิบ ปี ต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะไปเปิดเทคนิคการแล่ปลาเต๋าเต้ยเพื่อทำเมนูเต๋าเต้ยหม้อไฟเมนูขายดีประจำร้านว่าแต่ขั้นตอนการทำเนี่ยจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ
วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดเทคนิคการแล่ปลานี่คือปลาเต๋าเต้ย
ครับ
สาธิตวิธีการแล่หน่อยอ่ะโอเคเริ่มเลยค่ะ
โอเคครับ นี่นะครับแล้วก็ตัดหางก่อนปึ๊บ
เพราะว่าทุกส่วนมีค่าใช่ไหมพี่เตย
ใช่ครับ ปลาแพงครับต้องกินทั้งตัว
ปลาเต่าเต้ยแอบกระซิบได้ไหมอ่ะ
โลละหนึ่งพันเก้าร้อย
อ่าโอ้ยแต่ว่าถือว่าราคาดีนะใช่อุ้ยนึกถึงแบบแร่ปลาแบบญี่ปุ่นน่ะแบบโอมากาเสะ
แต่ว่ามีน้ำซุปมีอะไรให้ ครับเราก็ได้แล้วหนึ่งฝั่ง
นี่ได้มาแล้วหนึ่งฝั่งนะคะอันนี้ก็คือกระดูกที่เราจะเอาไปต้มน้ำสต๊อก
เราก็สไลด์ชิ้นให้มันพอดีอะครับพอดีคำ
อ่า
เสร็จแล้วเราก็เอาใส่จาน
โทษนะคะ โอเคใส่จานนี่เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูขายดีของทางร้านก็คือเมนูจากปลากุเลานะพี่เตยเนาะเป็นปลากุเลาทอดจิ้มนะคะงั้นเดี๋ยวให้พี่เตยเปิดสูตรให้ดูกันค่ะ
ใช่ครับ ใช่ จะมาบอกวิธีทอดปลากุเลานะครับวิธีการทำนะครับจะต้องขอดเกล็ดก่อนพอขอดเกล็ดเสร็จเราก็จะควักไส้แล้วก็ล้างนะครับเลือดมันหมดเลยเพราะว่าความคาวอะครับอยู่ที่เลือดอ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาบั้งครับเพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปทั่วครับเสร็จแล้วเราก็จะตั้งน้ำมันไฟแรงนิดนึงครับน้ำมันร้อนทอดเสร็จได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปทำน้ำจิ้มต่อครับเนี่ยครับเราก็จะมาทำพริกน้ำจิ้มกินกับปลาทอดอย่างแรกเราก็มีพริกขี้หนูครับใส่เขียงเลยครับแล้วก็ตบเสร็จแล้วก็สับเอ่อเขียวจะหอมนะแต่ว่าแดงจะทำให้สีสวยขึ้นครับมะนาวครับน้ำปลาใส่น้ำตาลนิดนึงครับเสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยนี่นะครับเสร็จแล้วครับเมนูปลากุเลาทอดจิ้มนะครับ
ทุกคนค่ะหลังจากที่เราได้ดูเมนูปลากุเลาไปแล้วก็ยังไม่หมดนะคะที่นี่เขามีปลาเยอะมากเดี๋ยววันนี้จะให้แม่เพนเนี่ยเปิดสูตรแกงเหลืองปลาเก๋าอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอเคแม่เริ่มได้เลยเริ่มจากอะไรก่อนคะน้ำสต๊อกนี่มาแล้วพอเริ่มเดือดก็ใส่ปลาเก๋าลงไปเลยเนาะ
ค่ะน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาเก๋าเลยค่ะใส่ปลาเก๋าแล้วเราก็ใส่น้ำปลาเลยค่ะต่อด้วยน้ำตาลค่ะนี่คือ
ค่ะ นี่คือพริกแกงเหลืองที่แม่ตำไว้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
พอเริ่มเดือดเราก็จะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะมะขามเปียกเนาะมันก็จะช่วยให้มีความแบบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะนี่คือแกงเหลืองปลาเก๋าใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะเมนูเด็ดของทางร้านด้วยนะคะอ่ะแม่ค่ะทำไมผ้ากันเปื้อนเลอะขนาดนี้
ค่ะเนี่ยค่ะเลอะพวกพริกแกง
โอ้โห
ทำยังไงดีคะ
เอาอย่างนี้ค่ะแม่ค่ะวันนี้นะคะใบตองมีตัวช่วยนะคะสำหรับเหล่าคนครัวถึงจะเลอะกี่คราบก็หมดห่วงกันได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าจะเจอมากี่คราบก็หมดปัญหาเพราะว่าวันนี้นะคะใบตองมีตัวช่วยค่ะอย่างวันนี้เนี่ยเราก็เจอคราบพริกแกงแล้วก็เครื่องปรุงในครัวนะคะแถมที่สำคัญเนาะมีกลิ่นคาวปลาเนี่ยติดอยู่ที่ผ้ากันเปื้อนเต็มไปหมดเลยแม่ปกติอย่างเงี้ยซักยากไหมคะ
ซักยากค่ะบางทีแช่ค้างคืนไว้ซักยังไงก็ยังมีกลิ่นคาวหลงเหลืออยู่อะค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้นะคะใบตองขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Attack Easy Machine กลิ่น Lovely Joy ผสมสารปรับผ้านุ่มตัวช่วยในการซักเหมือนมีพลังขยี้สิบแรงมือในการเข้าสลายคราบบนผ้าได้ตรงจุดแล้วก็ช่วยให้ผ้านุ่มหอมและช่วยลดกลิ่นอับชื้นถึงแม้ว่าจะซักกับเครื่องด้วยนะคะเพียงแค่นำผ้ากันเปื้อนที่เลอะสารพัดคราบแล้วก็กลิ่นลงไปในเครื่องนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ผงซักฟอก Attack Easy Machine กลิ่น Lovely Joy ตามลงไปค่ะปิดฝาแล้วก็กดเครื่องซักผ้าให้ทำงานรอให้เครื่องซักผ้าปั่นจนทำงานเสร็จเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ วิ แม่ดูสิคะแค่เปิดฝามาแค่นี้นะคะผ้ากันเปื้อนของแม่เพนจากที่เลอะเปอะเปื้อนแล้วก็เหม็นกลิ่นคาวปลาก็กลับมาสะอาดหอมสดชื่นแถมช่วยลดกลิ่นอับชื้นด้วยนะคะแบบนี้เลยค่ะที่สำคัญนะคะสารปรับผ้านุ่มก็จะช่วยลดการเสียดสีของผ้าขณะซักด้วยช่วยให้ผ้าเนี่ยยับน้อยลงแล้วก็ถนอมใยผ้าให้รีดง่ายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ผ้านุ่มมากเลยค่ะกลิ่นหอมสดชื่นไม่มีกลิ่นคาวปลาเลยค่ะแถมยังซักง่ายแม่เนี่ยต้องซื้อติดบ้านไว้ใช้แล้วล่ะค่ะเพราะที่นี่ใช้เยอะค่ะ
บอกเลยนะคะทุกคนว่าผลิตภัณฑ์ Attack Easy Machine สะอาดแบบเต็มสิบไม่หักช่วยให้ผ้านุ่มหอมซักง่ายสลายคราบได้ตรงจุดเหมือนมีพลังค่ะยี่สิบแรงมือได้ตัวช่วยเรื่องความสะอาดหมดโจทย์กันแล้วนะคะกับเรื่องผ้ากันเปื้อนแบบนี้ต่อไปเราก็ไร้กังวลกันต่อกับเรื่องชิมของใบตองนะคะงั้นเดี๋ยวได้เวลาไปชิมกันแล้วค่ะแกงเหลืองปลาเก๋าฝีมือแม่เพนค่ะ
โอ้โห ทั้งสะอาดแถมเมนูแต่ละอย่างเนี่ยน่าทานเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมครับต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะไปลองชิมความเด็ดกันแล้วล่ะครับ
มาค่ะทุกคนได้เวลาชิมแล้วนะคะจัดเต็มวันนี้มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะแกงเหลืองปลาเก๋ายอดมะพร้าวนะคะถ้วยละสองร้อยยี่สิบบาท ปลาเก๋าคือแบบเนื้อแน่นเด้งสดมากแกงเหลืองแบบปักใต้เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดๆและก็นี่ค่ะไฮไลท์ของเราปลาเต๋าเต้ยหม้อไฟนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อกิโลนะคะมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเราก็จะต้องทำการ ลวกปลานะคะนี่โห ทุกคนดู ลงไปค่ะเหมือนกินแบบจิ้มจุ่มใส่ขิงต่อนะคะทุกคนแล้วก็ต้นหอมระหว่างที่รอเดี๋ยวเรามาทางนี้นะคะปลากุเลาทอดจิ้มมาเป็นตัวแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทต่อกิโลนะจ๊ะ แล้วความมันเป็นปลาทะเลอะทุกคนเนื้อเขาจะแน่นไม่เละเลยแล้วก็ไม่คาวเลยนะคะแล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มอันเนี้ยมีความแบบเปรี้ยวเค็มเผ็ดอะ ปลาน่าจะสุกแล้วนะ ปลาแบบนุ่มแน่นอะทุกคนนึกออกปะความนุ่มแต่เนื้อแน่น แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวของปลาออกมาเลย พอมันต้มลงไปในน้ำซุปที่เป็นซีอิ๊วอะมันก็จะได้ความกลิ่นหอมของซีอิ๊วแล้วก็ตัวที่เป็นขิงอะเมนูต่อไปกุ้งลายผัดวุ้นเส้นนะคะแปดร้อยบาท อันนี้ครึ่งกิโลสำหรับกุ้งนะคะ กุ้งอร่อยมาก หวานกรุบสุกกำลังดี รสชาติแบบเด็กทานได้ แล้วก็ยังมีปลาดุกผัดพริกสวนนะคะสองร้อยยี่สิบบาทด้านหน้านะคะ อืมปลาดุกที่นี่ก็คือเนื้อแน่นมากเลยหอมพริกขี้หนูสวนนะคะ รสชาติคือเข้มข้นมาก ใครที่แบบอยากทานปลาอาหารทะเลหรือว่าวัตถุดิบดีๆนะ ควรมาทุกคนเด็ดจริง
เต็มอิ่มกันไปแล้ว ต่อไปมาเปิดเรื่องราวของแม่เพนที่ต้องเข้าครัวทำเมนูด้วยตัวเอง แต่ต้องสู้กับอาการเจ็บป่วยหลังผ่าตัดจากแก้วหูทะลุมากว่า สิบ ปี เสียงไม่ได้ยินตลอดชีวิต เกิดอะไรขึ้น มาติดตามฟังเรื่องราวนี้พร้อมกันเลยครับ
แม่เพนค่ะ อยากรู้ว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ร้านเนี้ยที่แม่ย้ายมาตรงเนี้ยประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วแม่
แต่แม่ทำอาหารมาเนี่ย
ค่ะ
สามสิบ กว่าปีแล้ว
ก็คือเป็นอาชีพแบบค้าขายอาหารสามสิบกว่าปี เมื่อก่อนขายพวกปลาต่างๆแบบนี้ไหมคะแม่
ค่ะ ไม่ค่ะ เป็นร้านอาหารอีสานค่ะ เป็นของแม่แฟน
ค่ะ
ช่วยอยู่ในร้านแต่งงานมาได้
ค่ะ
หก เดือนแม่แฟนก็เสีย
อ๋อ
พอเสียเขาก็ยกให้ ก็ เอ่อ ทำไม่เป็น <chuckles>
เพราะเราก็ไม่เคยทำอาหารอีสานใช่ไหมแม่
ไม่เคยทำเลย ไม่ถนัดเลย ไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ค่ะ
คิดว่าต้องพลิกแล้ว เราต้องพลิกว่าเออเปลี่ยนไปเป็นอาหารทะเล
อืมต้องเปลี่ยนละ ที่แม่ถนัดไม่มันเปลี่ยนเลยแล้วลูกค้าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะงงไหม
คือวางแผนโดยการค่อย ๆ กลืน มีอาหารที่เราทำได้ก็คงไว้หน่อย
ค่ะ อ๋อ ให้คนลูกค้าเริ่มรู้จัก
เริ่มรู้จักพวกปลาเต๋าเต้ยหม้อไฟ
อืม
พวกอะไรอย่าง
อ๋อเอามาขายในร้านอาหารอีสานเลย
ใช่
เออแปลกมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็เริ่มจะปลาอย่างอื่น อย่างอื่นเข้ามาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ ให้มันกลืนกันไปอะค่ะ
ค่ะ พอเปิดร้านช่วงแรกๆที่เริ่มเอาปลาเข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ผลตอบรับก็เริ่มดีขึ้น
อืม ค่ะ
ก็มี เอ่อ ลูกค้าที่เป็นคนจีนน่ะ
อื
ค่ะ ชอบ
ม จนสุดท้ายไม่ได้เอาอาหารอีสานเข้ามาละ
ค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นปลา
ค่ะ
อาหารทะเลเป็นหลัก
อาหารทะเลค่ะ ด้วย
ต้มผัดแกงทอดปรุง
ค่ะ
ซื้อวัตถุดิบคัดปลาเลือกปลา
ค่ะ
ทำเองตั้งแต่ต้นจนปลาย
ใช่ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตมาค่อนข้างหนักเลยนะคะแม่
หนักค่ะ หนัก
ถึงขั้นว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย
ใช่ เมื่อไม่กี่วันนี้แม่ก็เพิ่งไปผ่าหู
เพราะว่าอะไรคะแม่
เพราะว่า เอ่อ แก้วหูทะลุเกิดจากว่าเป็นหวัดบ่อย
แก้วหู
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำให้หูแดงแล้วมันก็อักเสบ
อ๋อเหรอ
ก็จะปวดค่ะ
เป็นมานานไหมคะ
แม่เป็น สิบ กว่าปีนะคะ
อุ้ย หรอ
ค่ะ ทานยาทุกครั้งที่เป็นน่ะค่ะ ยาฆ่าเชื้อทาน ห้า วัน เจ็ด วันมันก็หายค่ะ พอหายแล้วก็ไม่กี่เดือนก็เป็นอีกค่ะ
อืมเพราะว่า จนสุดท้ายหมอบอกว่าให้ผ่าเลย
ต้องผ่าแล้ว
เพราะว่าอะไรคะแม่
ถ้าเราไม่ผ่าก็จะไม่ได้ยิน เขาเรียกหูดับ
ต้องผ่าตัด
พักฟื้นสัก สอง อาทิตย์
หลังจากผ่าตัดก็ดีขึ้นตอนนี้ก็ได้ยินชัดเจน
ค่ะ ค่ะ ได้ยินดีขึ้น แต่หมอก็บอกว่า ก็ไม่ได้รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณแม่เคยรักษาอยู่ก็คือโรคหัวใจเหรอคะ
ค่ะ
แม่
เส้นเลือดหัวใจตีบ
อ๋อต้องคอยดูแลระวังเรื่องอะไรบ้าง
ก็ทานยาไม่ได้ขาดอะ
อ่าก็คือต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่ง
ทานยา คุณหมอสั่งค่ะ
แล้วเวลาทำงานหนักๆนี่มันมีอาการไหม
ไม่นะคะ
อืมก็คือปกติแค่อาจจะ
ไม่เป็นค่ะ ค่ะถ้านิดนิดหนึ่งก็เราก็พัก
อ่าพอเรารู้สึกว่าเราเหนื่อย
อาเรารู้สึก ค่ะ ๆ นิดหนึ่ง
เราก็พัก
เราก็พักแล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ
อืม
<chuckles> ให้ลูกทำก่อนค่ะ
แล้วพี่เต้ยเขาเป็นเชฟไหมได้เรียนทางด้านนี้ไหมแม่
เรียนทางด้านนี้ค่ะ แม่ก็ให้เขาไปสอบเข้าที่โอเรียนเต็ล
อ๋อ
เขาก็ไป
ไปเรียนแบบเฉพาะ
เฉพาะทางเลย
เลยอ๋อ
ค่ะ ทำได้เลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือ
แม่ทิ้งได้เลย
แม่ทิ้งได้แล้วสบายใจหายห่วงกลายเป็นว่าตอนเนี้ยร้านก็คือเป็นมรดกตกทอดแม่คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ร้านเราประสบความสำเร็จ
<chuckles> ก็ไม่มีอะไรนะคะคือการทำอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน
ค่ะ
เราต้องใส่ใจ
ค่ะ
ใส่ใจกับนั่น แล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเรา
เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้แรงบันดาลใจแล้วแหละในการไปต่อยอดอาชีพแม่ฝากร้านหน่อยค่ะร้านอยู่ตรงไหนเปิดวันไหนกี่โมง
ค่ะ
ค่ะ
ร้านอาหารเพ็ญเต๋าเต้ยหม้อไฟ
ค่ะ
ร้านอยู่เส้นศรีนครินทร์เนี่ยค่ะ จะหยุดวันพุธสัปดาห์ที่
ค่ะ
สอง สามสี่
อ๋อ
ของเดือนนะคะ
ค่ะ
เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ เลิก สองทุ่มครึ่ง
นะคะวันนี้ขอบคุณแม่เพนนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <chuckles> อันนี้เราก็จะมาแกงเหลือง
ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเข้าให้
โอ้
ค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เต็มปากเต็มคำฮึบมาค่ะแล้วก็ต้องจิ้มกับอ๋อช้อนเถอะสงสารปลาดิ้นหมดละ